สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะพูดถึง การจับสลาก UCL ในรอบ สิบหก ทีม เป็นรอบน็อกเอาท์ กฎกติกาในรอบนี้ก็คือ แชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่ม ทีมที่มาจากกลุ่มเดียวกันเนี่ยไม่มีสิทธิ์จับเจอกัน แล้วก็ทีมที่มาจากลีกเดียวกัน ก็ไม่มีสิทธิ์จับเจอกัน ก็แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็จะเป็นการจับเอาแชมป์กลุ่มมาเจอกับรองแชมป์กลุ่ม ซึ่ง แน่นอนนะครับว่า มันมีทั้งหมด แปด กลุ่ม ก็แชมป์กลุ่มอย่าง liverpool เนี่ยก็เป็นแชมป์กลุ่มกลุ่ม B นะครับ รอบแรกก็ไปจับเจอเรดบูลซาบวก แต่ว่า ในการเตรียมงานของเจ้าหน้าที่ของยูฟ่าเนี่ยนะครับ มันมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาด การจับสลากมันก็เลยสับสนวุ่นวายนะครับ ก็มีการจับใหม่ในคืนเดียวกัน ตอนแรกเนี่ยผลออกมาการจับสลากเนี่ยออกมาตอนหัวค่ำ ตอนประมาณเย็นๆเนี่ยนะครับ เสร็จก็เลยจับใหม่ในคืนเดียวกัน แล้วก็มาทราบค่อนข้างดึกสักนิดนึงนะครับ ผมก็มาดูอีกทีนึงก็ประมาณสักใกล้ๆห้าทุ่มแล้วก็เห็นผลจับสลากใหม่ออกมา ทีแรกคิดว่าจะเฮ้ย มันจะไปจับ วันถัดไปเลยหรือเปล่า แต่สรุปก็คือทำให้มันจบในวันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเตะรอบนี้เสร็จปั๊บก็จะมีการจับสลาก ในรอบตั้งแต่ แปด ทีมรอบรองชนะเลิศไปจนกระทั่งถึงนัดชิงเลยนะครับ คือจับสลากทีเดียวแล้วก็วางสายไว้เลยนะครับ แล้วกติกาใหม่ ที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้เนี่ย ก็ตัด away goal ออก เพราะฉะนั้น การเล่นเป็นทีมเยือนก่อนแล้วมาเล่นในบ้านทีหลัง มีผล จะลดลงแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าทั้งสองเกมเนี่ยผลลัพธ์ของสกอร์รวมเนี่ยเท่ากันก็ต้องมาต่อเวลานะครับ แล้วต่อเวลาก็จะมาต่อเวลาในเกมที่สองแหละนะครับ มันจะไม่ได้เปรียบตรงนี้นะครับ ทีมที่ เป็นแชมป์สายแชมป์กลุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะได้เตะในบ้านในเกมที่สอง แล้วถ้าเกมมันต้องต่อเวลาเนี่ย แน่นอนว่าจะได้เปรียบเรื่องความยาวนานของเสียงเชียร์แรงหนุนจากข้างสนาม มันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเอากฎของ away goal มาเนี่ยสกอร์รวมเท่ากันก็มาดู away goal และไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้เกิด ผลบางอย่างที่หลายคนไม่พอใจทางยูเอฟ่าก็พยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ liverpool เนี่ย ถูกจับมาเจออินเตอร์แล้วนะครับในรอบนี้ เอามาดูผลการจับสลากคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เรดบูลซาบวกเนี่ยก็เปลี่ยนจาก liverpool ก็ไปเจอบาเยิร์นนะครับ ผมว่า ทางฝั่งเรดบูลเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าจะรู้สึกว่าการจับสลากเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้สักเท่าไหร่นะครับ เจอ บาเยิร์นหรือเจอ liverpool เนี่ยคงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่สองนะครับที่ที่จับมานะครับคู่ที่สองก็เป็น Sporting Lisbon เจอแมนซิตี้นะครับ แน่นอนนะครับว่า จากที่ผมไล่มาเนี่ยนะครับ ในสองคู่แรกเนี่ยนะครับบาเยิร์นเนี่ย น่าจะมีโอกาสเข้ารอบ ค่อนข้างชัวร์นะครับ ในคู่สปอร์ติ้ง แมนซิตี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแมนซิตี้นะครับ คู่ที่สามนี่ก็เป็นเบนฟิก้าเจออาแจ็กนะครับ ดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ยนะจากผลงานอาแจ็กเนี่ยที่ชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอาแจ็กเนี่ยนะครับก็น่าจะเข้ารอบนะครับ เพราะ แนวรุกเอยเกมรับนะครับ ทุกอย่างของอาแจ็กเนี่ยกำลังเข้าที่เข้าทางนะครับวิธีการเล่นของอาแจ็กเนี่ยโอเค แล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มมาได้นะครับก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ คู่ที่สี่เนี่ยก็เป็น เชลซีเจอริวนะครับ ในสายของริวเนี่ยนะครับ ทีมที่อยู่ร่วมสายก็ไม่ถึงกับแข็งแกร่งมากมายนักนะครับแล้วก็มาเจอเชลซีที่ เล่นไปเล่นมาเชลซีก็ทำให้ตัวเองลำบากด้วยการจบรองแชมป์กลุ่มนะครับปล่อยให้ยูเว่เป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ตัวเองเป็นรองแชมป์กลุ่ม ก็เลยต้องมาอยู่ที่สองแล้วก็จับสลากไปเจอริวแต่ว่าการเจอริวเนี่ยนะครับผมก็มองว่าเชลซีดีกว่านะครับเพราะลีก อังกฤษเนี่ยนะครับคุณภาพของลีกเนี่ยมันดีกว่าฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับ แล้วคู่ที่ห้าก็เป็นแอตมาดริดเจอแมนยู ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ แมนยูเนี่ยก็ไปเจอเปเชนะครับ มาจับใหม่นี่นะครับก็เจอแอตมาดริด เอาง่ายๆว่าถ้าหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับในแปดทีมที่เป็นรองแชมป์กลุ่มเนี่ยนะครับ ก็คงไม่มีใครอยากจับเจอเปเอสเชกับแอตมาดริดหรอกนะครับ แต่แมนยูเนี่ยเฮงเหลือเกินนะครับคือคลาดแคล้ว จากเปเอสเชนะครับก็เราทำให้เราเสียโอกาสที่จะเจอ ไฟของมนุษย์ต่างดาวเจอกันนะครับก็คือเลโอเนลเมสซี่กับโรนัลโดนะครับ กลายเป็นว่าโรนัลโดมาเจอซัวเรสแทน เจอกริสมันแทนนะครับ เจอแอตมาดริดเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายกว่าเจอเปเอสเชเลยนะครับ แล้ว คู่ที่หกก็เป็น บียาร์เรอัลเจอยูเว่นะครับที่แซงเชลซีขึ้นเป็นแชมป์กลุ่มได้ อีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็น ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับ เรอัลมาดริดส่วน liverpool ก็เจอกับอินเตอร์นะครับรวมไปเสร็จก็เป็นแปดคู่พอดีเลยครับ ก็ถ้ามาดูใน รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละสายแต่ละสายเนี่ยนะครับกลุ่ม A แชมป์กลุ่มก็เป็นทีมแมนซิตี้ รองแชมป์กลุ่มก็เป็นเปเช กลุ่ม B แชมป์กลุ่มก็เป็น liverpool รองแชมป์กลุ่มก็เป็นแอตมาดริด กลุ่ม C แชมป์กลุ่มก็เป็นอาแจ็ก รองแชมป์กลุ่มก็เป็นสปอร์ติ้ง กลุ่ม D แชมป์กลุ่มก็เป็นเรอัลมาดริด รองแชมป์กลุ่มก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับ แล้ว กลุ่ม E บาเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็รองแชมป์กลุ่มก็เป็นเบนฟิก้า กลุ่ม F ก็เป็นแมนยูรองแชมป์กลุ่มก็เป็นบียาร์เรอัล กลุ่ม G ก็เป็นลีล รองแชมป์กลุ่มก็เป็นเรดบูลซาโบ นี่คือรายละเอียดแล้วก็ทำให้ รองแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ไปเจอแชมป์กลุ่ม มีเงื่อนไขว่าห้ามเจอทีมจาก สโมสรชาติเดียวกันนะครับ แล้วก็ห้ามเจอทีมที่มาจากกลุ่มเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ liverpool เจออินเตอร์มิลาน เราก็ต้องมามองว่าเฮ้ยเจออินเตอร์มิลานเนี่ย มันเป็นงานหนักไหม ถ้าเทียบกับ เอ ซี มิลานเนี่ย ตอนนี้ ในกัลโช่เซเรียอา ทีมจ่าฝูงเนี่ยก็คือสองทีมจากเมืองมิลาน ทีมอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่อันดับหนึ่ง ตามมาด้วย เอ ซี มิลานอยู่อันดับสองนะครับห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้ามาดูชื่อชั้นดูตัวนักเตะเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ชื่อชั้นของนักเตะอินเตอร์มิลานเนี่ย ก็ดูดีกว่าหน่อยๆในแง่ความเก๋าความเขี้ยวนะครับ เอซีมิลานเนี่ยก็มีนักเตะที่ดีนะ แต่ว่า เราก็เห็นนะครับว่าไอ้เกมสุดท้ายนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย liverpool เนี่ยก็ส่งชุดผสมแล้วก็มีเด็กๆลงไปเยอะเลยก็ยังสามารถ เอาชนะมิลานได้อยู่ดีแหละนะครับ การเจออินเตอร์มิลานเนี่ย มันจะมีผลยังไง ยากกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าเทียบมาตรฐานในลีก ต้องบอกว่า ในกัลโช่เซเรียอาตอนนี้เนี่ยตามหลัง premier league เยอะมากนะครับผมเชื่อว่าทีมที่อยู่กลางๆอย่าง เวสต์แฮมอย่าง ทีมท็อตแนมสเปอร์อาร์เซนอลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเจอทีมอินเตอร์เนี่ยผมว่าเล่นกันได้สูสีแหละนะครับ ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอินเตอร์เนี่ย จะได้ง่ายๆ การที่อินเตอร์มาเจอกับ liverpool เนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่มัน ดูท้าทายมากกว่าเจอเอซีมิลานหน่อยนึงเพราะดูชื่อนักเตะเนี่ย ก็น่าสนใจมาก อ่ะทีนี้มาดูก่อนว่า ทั้งสองทีมนี้เนี่ย จะเจอกันวันไหนบ้างนะครับ ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเป็น liverpool ไปเยือนที่อิตาลีก่อนนะครับ จากนั้นวันที่แปดมีนาเนี่ยก็กลับมาเล่นที่เมือง liverpool นะครับที่สนามแอนฟิลด์ จากนั้นก็จะมีวันการการจับสลากในรอบแปดทีมแล้วก็ยาวไปเลยจะรู้เลยนะครับว่าไปถึงนัดชิงเนี่ยมีโอกาสที่ ทีมไหนจะไม่เจอกันหรือทีมไหนจะเจอกันนะครับมันจะแบ่งสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบแปดทีมเนี่ยจะจับสลากวันที่แปดมีนาแล้วก็นัดชิงนะครับ จะไปเตะวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาที่ เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่สนามเครสตอฟสกีทีนี้ เกมในรอบแปดทีมเนี่ยนะครับก็จะเตะในวันที่ห้าวันที่หกเมษายนนะครับ เกมสองก็จะไปเตะ วันที่สิบสอง สิบสามเมษายน แล้วรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะเตะ เกมแรกวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเมษายนก็เตะในเดือนเมษายนนั่นแหละนะครับ แล้ว ก็ไปเตะ เลขสอง วันที่สามหรือที่สี่พฤษภา นี่คือ รายละเอียด ตามโปรแกรมตามตารางที่ยูเอฟ่าเนี่ยวางไว้ ทีนี้มาดูว่า liverpool เนี่ยเรารู้แล้วผลงานเป็นยังไงคนที่ตามคลิปผมเนี่ยก็คือ เด็กหงส์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูว่าผลงาน liverpool เพราะชนะรวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดูผลงานอินเตอร์ดีกว่านะครับอินเตอร์เนี่ย เตะ เกมแรกเลยวันที่สิบห้ากันยาแพ้เรอัลมาดริดในบ้านนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูศูนย์ แล้วจากนั้นเกมที่สองเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกันยาเนี่ย ก็บุกไปเสมอชัคตาร์โดเนต ศูนย์ศูนย์ นะครับก็กลายเป็นว่าสองเกมแรกเนี่ย เก็บได้แค่หนึ่งแต้มแล้วยิงประตูไม่ได้เลยนะครับแล้ว เกมที่สามเนี่ยวันที่สิบเก้าตุลา ก็ชนะเชริฟ สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็เล่นในเมืองมิลานนั่นแหละนะครับ แล้วก็บุกไปเยือน เชริฟอีกทีหนึ่งนะครับ ในวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ก็เอาชนะหนึ่งประตูต่อสาม แล้ววันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา ก็ ชนะชัคตาร์โดเนตที่เมืองมิลานนะครับ สองศูนย์ แล้วเกมสุดท้ายก็ไปแพ้ให้เรอัลมาดริดนะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ สรุปภาพเบ็ดเสร็จก็คือสองเกมที่อินเตอร์มิลานแพ้นี่ก็แพ้ให้เรอัลมาดริดนะครับยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ ส่วนผลงานในลีกเนี่ยนะครับ อินเตอร์เนี่ย ก็คือจ่าฝูงของลีกกัลโช่เซเรียอานะครับเตะไปสิบเจ็ดเกมแล้ว liverpool เพิ่งเตะไปสิบหกเกมเท่านั้นเองนะครับ อินเตอร์เนี่ยชนะสิบสองเสมอสี่แพ้หนึ่ง ดูจากตัวเลขนี้นะครับ ก็คลับคล้ายคลับคลาถูกไหมครับเพราะว่า liverpool เองเนี่ย ก็ ชนะสิบเอ็ด เสมอสี่แพ้หนึ่ง ที่เราชนะน้อยกว่าก็เพราะว่า จำนวนเกมเราเพิ่งเล่นไปสิบหกเกมเท่านั้นเองแต่ทีนี้มาดูว่า ประตูยิงได้ของอินเตอร์เนี่ยนะครับ อินเตอร์เนี่ยยิงไปถึงสี่สิบสามลูกนะครับเสียไปสิบห้าลูกเสียมากกว่า liverpool สามลูก ยิงได้น้อยกว่า liverpool สองลูกนะครับ ทำให้ลูกได้เสียเนี่ยบวกไปยี่สิบแปดนะครับมีอยู่สี่สิบแต้ม ถ้าเกมกลางสัปดาห์เนี่ย liverpool เนี่ย เอาชนะได้นะครับ liverpool ก็จะขึ้นมาสี่สิบแต้มเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูผลงานเหย้าเยือนนะครับอินเตอร์เนี่ยนะครับเล่นเกมเหย้าในกัลโช่เซเรียอาเนี่ยนะครับ เล่นไปแปดเกมชนะหกเสมอสองไม่แพ้เลยนะครับผลงานดีมากยิงไปยี่สิบห้า เสียหกนะครับลูกได้เสียบวกสิบเก้ามีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ เล่นเกมเยือนเนี่ยนะครับ เล่นแปดเกมนะครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็คือแพ้เวสต์แฮมนะครับยิงไปยี่สิบหกเสียเจ็ดนะครับ ก็มีลูกได้เสียบวกสิบเก้าเหมือนกันนะครับ ดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่า liverpool เนี่ยมีผลงานเกมเยือนที่ดีนะครับทางอินเตอร์เนี่ยนะครับมีผลงานเกมเหย้าที่ดี ทีนี้ในกินเลขสองเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยจะเล่นในบ้าน ก็มาดูสถิติแปดเกมของ liverpool เนี่ยนะครับ ชนะห้าเสมอสามนะครับใน premier league นะครับเราไม่แพ้เลยยิงไปสิบเก้าเสียห้านะครับลูกได้เสียบวกสิบห้าลูกมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับผลงานเฉพาะในบ้านนี่ liverpool อยู่อันดับสามใน premier league นะครับ ใน เกมเยือนของอินเตอร์เนี่ยนะครับเล่นไปเก้าเกม ชนะหกเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ยิงได้สิบแปดเสียเก้านะครับลูกได้เสียบวกเก้ามีอยู่ยี่สิบแต้ม ผลงานเป็นอันดับสองของกัลโช่เซเรียอา โดยเฉพาะเกมเยือนนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่า liverpool เนี่ย เล่นกับอินเตอร์เนี่ยเมื่อเราไปเทียบกับเอซีมิลานเอซีมิลานเนี่ย จะมีแต้มน้อยกว่าอินเตอร์แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับจำนวนเกมเท่ากันเพราะฉะนั้นผมดูว่าไม่ได้หนักกว่าเจอมิลานสักเท่าไหร่นะครับแต่นักเตะของอินเตอร์เนี่ยมีที่น่าสนใจก็มี ลาตาโรมาร์ติเนสนะครับที่ซัดไปแล้วสิบประตูนะครับ ในตารางดาวซัลโวนะครับ แล้ว เอดินเชโก้เนี่ยก็ซัดไปแล้วแปดประตูนะครับและยังมีอเล็กซิสซานเชสนะครับ นักเตะที่เคยมีค่าเหนื่อยมากที่สุดในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ กลับไป ฟื้นฟอร์มตัวเองกลับที่อิตาลีนะครับ เคยเล่นในอิตาลีมาก่อนแล้วก็ไปที่ สเปนนะครับไปเล่นกับบาร์เซโลนาแล้วก็ย้ายมาอังกฤษนะครับแล้วก็กลับไปอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฮาคาน ซาลาโนกลูนะครับเป็นตัวที่เล่นลูก set piece โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะ direct free kick นี่น่ากลัวนะครับ ถามว่ามีอะไรน่ากลัวไหมสำหรับอินเตอร์เนี่ยผมมองว่า ไม่เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับเอซีมิลานก็ไม่ได้เหนือกว่ากันมากมายแต่นักเตะมีความเก๋าความเขี้ยวแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูไม่เยอะนะครับ ดูจากที่ผมพูดไปเนี่ยก็เสียไปแค่สิบห้าประตูจากจำนวนเกมสิบเจ็ดเกมนะครับตอนนี้ พอจับสลากใหม่ปั๊บบ่อนก็ปรับราคาให้ liverpool เนี่ย มี เงินได้มากขึ้นถ้าแทง liverpool นะครับก็ ที่ rate ห้าต่อหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นเต็งสามนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไปย้อนดูเนี่ยในปีที่ liverpool ได้แชมป์เนี่ย liverpool ก็ไม่ได้เป็นเต็งนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เข้ารอบมาก็ ไม่เคยเป็นทีมเต็งเพราะทีมเต็งที่เป็นเจ้าประจำก็แมนซิตี้แล้วก็ไม่เคยได้แชมป์สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามีอะไรต้องเป็นห่วงไหมการที่คล็อปจะเจอทีมของซิเมโอเน่อินซากี้เนี่ย ผมว่ารอบนี้ liverpool เนี่ย ผมมั่นใจว่าผ่านนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยชนะรวดทั้งสองเกมด้วยซ้ำไป อันนี้ ในทัศนะผมคนเดียวนะใครจะว่าผมอวยทีมตัวเองก็ว่าไปนะครับทีมที่ตัวเองเชียร์แต่ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ นี่คือภาพรวมของการจับสลากแล้ว เรามาดูกันอีกทีนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า ทั้งสองทีมนี้นะครับจะเตะเลขแรกเนี่ยจะเตะสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ แล้วเลขที่สองเนี่ยแปดมีนานะครับ ซึ่ง liverpool จะมาเตะที่แอนฟิลด์นะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดในรอบสิบหกทีมนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนทีมที่เราจะต้องเจอกันเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ถ้า liverpool นี่เนี่ยยังเล่นในมาตรฐานอย่างนี้อยู่เนี่ย ทีมไหนก็ไม่กลัวนะครับ ถ้าจะเล่นเหนื่อยหน่อยก็การเจอทีมจากลีกอังกฤษด้วยกันนี่แหละนะครับสวัสดีครับ